สวัสดีครับจากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็เช้านี้นะครับมีลูกค้าจากอำเภอสองพี่น้องนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับได้โทรมาสั่งซื้อเครื่อง เม็คนั่ม RT 155 พัทนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นไดสตาร์ทนะครับผม นี่ครับดูแล้ว ติดไดสตาร์ทนะครับ วันนี้ก็ได้ต่อแบตเตอรี่เรียบร้อยนะครับ นี่ครับเตรียมลองเครื่องให้ลูกค้านะครับ นี่ก็ได้เติมน้ำมันเครื่องน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเตรียมสตาร์ทเลยครับ
ปิดกุญแจ จับเครื่องไว้น้ำ
ครับ
ปิด จับเครื่องไว้
นี่ครับ เดี๋ยวตามไปนะครับ นี่ครับ ต่อแบตเตอรี่นะครับ ต่อใส่ตรงนี้นะครับแบตเตอรี่ แล้วก็ใส่ตรงนี้นะครับ เร่งเครื่องนะ เบาเบาเบาๆนี้ เบาๆเครื่องเบาๆเบาๆ โอเค เบานิดนึงเบาอีก เสียงเดินเบาเบาอีก อ่ะพอละ นะครับเสียงเครื่องนิ่มมากครับ อ่ะพอแล้วนะดับเลย ครับผม เรียบร้อยครับลองเครื่องครับผมเตรียมจัดส่งให้ลูกค้านะครับจังหวัดสุพรรณบุรี ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับก็สามารถโทรสอบถามหรือสั่งจองเข้ามานะครับที่ได้ที่ เบอร์โทรศัพท์ 062-7545665 081-120-6955 นะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
คนสวยเขากล้อง